ดึงสลักระเบิดมือที่ติดอยู่กับตัวของผู้นำผู้ก่อการร้าย ทำให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ การโจมตีของผู้ก่อการร้ายครั้งนี้ทำให้ทหารอินเดียเสียชีวิต สิบเจ็ด นาย และบาดเจ็บกว่า สามสิบ นาย ถือว่ารุนแรงมาก ในพิธีศพเมื่อเห็นรูปถ่ายของเพื่อนร่วมรบในอดีต หัวหน้าทีมร่ำไห้อย่างไม่สามารถสะกดกลั้น ตัดสินใจที่จะแก้แค้นให้กับเพื่อนทหารที่เสียชีวิต ด้วยการกำจัดกลุ่มผู้ก่อการร้ายให้สิ้นซาก เขาจึงอาสาต่อผู้บังคับบัญชา ขอเป็นหัวหน้าปฏิบัติการ จากการสอดแนมด้วยดาวเทียม พวกเขาระบุฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้าย แปด แห่ง แต่เนื่องจากตั้งอยู่ในเขตภูเขาและป่าไม้ ดาวเทียมไม่สามารถให้ภาพที่แม่นยำได้ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ รัฐมนตรีจึงเดินทางไปยังองค์การวิจัยและพัฒนาการป้องกันประเทศ ระหว่างขอความช่วยเหลือ พวกเขาบังเอิญพบโดรนเลียนแบบชีวภาพที่กำลังอยู่ในขั้นทดสอบ ด้วยความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เทคนิค พวกเขาจึงได้รับภาพโครงสร้างภายในของฐานที่ชัดเจนอย่างง่ายดาย ด้วยข้อมูลที่แม่นยำเหล่านี้ ปฏิบัติการแก้แค้นจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันสิบหก หน่วยรบพิเศษ สี่ หน่วยที่ประกอบ